ค่ะอ่ะ มาติดตามในเรื่องต่อมาค่ะสำหรับการพบสุนัขจิ้งจอก
อืม
เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นค่ะ อันนี้เว้าอีหลี
อ่ะบ่เคยเห็นเดี๋ยวติดตามข่าวนี้กันค่ะซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครค่ะกะนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ดักจับสุนัขจิ้งจอก
<chuckles> ค่ะ
เพื่อที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ติดตามข่าวนี้กันค่ะ นายนเรศชมบุญ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครค่ะ พร้อมกับนายสัตวแพทย์วิสุทธิ์เอื้อกิ่งเพชร นายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนครค่ะก็ได้นำเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร อุทยานแห่งชาติภูพาน แล้วก็ส่วนอนุรักษ์สัตว์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบอุดรธานีลงพื้นที่ค่ะ เพื่อดักจับสุนัขจิ้งจอกเพื่อไปปล่อยสู่ธรรมชาติ ตามที่เห็นตามภาพนี้น้องนก
อืม ค่ะ
นี่ละหมาจิ้งจอก
คือกวางแท้น้อ บัด <chuckles>
คือกว่า
โอ๊ย แยกบ่ออกว่ามันกวางน้อย
คือตรงใดเอา
เบิ่ง ไกลไกลตาบ่ค่อยดีเนาะ
เบิ่งดีๆก็คือหมานี่ล่ะเนี่ยค่ะ สุนัขจิ้งจอก
อ๋อค่ะ
นี่ชาวบ้านหมู่บ้านสกลวิลเลจนี่ค่ะ ที่ตำบลชาติธาตุเชิงชุ่มเนี่ยที่อำเภอเมืองนี่
อืม อืมค่ะ
เพิ่นไปพบไปพ้อไปเห็น เพิ่นก็บอกว่าพบสุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาจิ้งจอกนี่ประมาณเดือนมิถุนายนตั้งแต่ปีที่แล้วว่าซั่น
ค่ะ
ตอนนั้นเห็นยังโตน้อยๆอยู่บัดนี้ก็อาศัยในป่าชุมชนไทยหมู่บ้านนี่แหละ จากนั้นค่ะก็พบเห็นเป็นระยะระยะว่าซั่น
อืมค่ะ
จากตัวน้อยๆก็เริ่มโตเต็มวัยแล้วน้องนก แต่ว่าค่อนข้างเชื่องอาจสิอยู่ใกล้มนุษย์โดนใกล้คนโดนจังซี่เนาะ
อ๋อ
มักแล่นเล่นอยู่ภายในหมู่บ้าน เวลาหิวก็ออกจากป่ามาจับไก่ไทบ้านว่าซั่น
อ๋อมากินไก่ไทบ้านเนาะ
แม่น ไทบ้านเลี้ยงไว้ก็มาจับไก่ไทบ้านเป็นอาหารว่าซั่น
แต่ว่าตัวมันก็เป็นตารักเดะ <chuckles> ทางด้านนายนเรศชมบุญค่ะ บอกว่าสุนัขตัวนี้ที่เห็นในภาพเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ เพิ่นก็ได้มีการประสานไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบอุดรธานี และปศุสัตว์จังหวัดสกลนครค่ะ เพื่อจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดักจับ โดยไปล่อนะคะ ล่อสุนัขจิ้งจอกเข้ากรง ก็เชื่อว่าสิจับได้ หรือถ้าจับบ่ได้นะคะ ก็สิใส่ปืนยิงยาสลบค่ะ
อืม
เพื่อที่สินำไปฟื้นฟูบำบัดดูแลสุขภาพ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า ก่อนสิปล่อยคืนสู่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติ ในพื้นที่จังหวัดสกลนครต่อไปค่ะ ไปฟังเสียงท่านผอ.ค่ะ
งานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านคือว่าวันนี้เราเราประสานงานไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ส่วนอุทส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า ของอุดรธานีจัดเจ้าหน้าที่มาแล้ว นะครับมาวันนี้เพื่อมาใช้วิธีอันดับแรกคือจะล่อใช้ไก่อะไรล่อจับโดย โดยไม่ได้มีการฆ่าหรืออะไรนะฮะจับให้โดยมีชีวิตอยู่นี่แหละครับนะฮะโดยใช้กรงก่อน อันที่สองถ้าไม่ได้ก็ต้องมีการยิงยาสลบซึ่งเรามีทีมสัตวแพทย์ของกรมอุทยานที่เป็นก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้วซึ่งมีสัตวแพทย์ทุกทุกเขตอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาลงมาแล้วแต่ตอนนี้เขากำลังหาอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะมีการจับจับเสร็จนะครับถ้าได้นะครับก็จะเอาไปฟื้นฟูบำบัดดูแลสุขภาพที่เราจะมีสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าที่ใกล้ๆก็คือสถานีเพาะเลี้ยง
ค่ะจากการสิจับสุนัขจิ้งจอกนะคะหรือว่าหมาจอกบ้านเฮานี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ